Welcome to my party, we're just getting started.
シュート。
A life is a dream or a nightmare scarring.
さんてん差までその差 を 広げる。シ ュ ート。
Hand me a drink, cause I think I'm going all in.
ドン ナルマ。
Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
フォーデン、ここをかわすか。
Cover up my scars, flip the handlebars.
さあ勝負だ。チャンス来た。
Crashing in my car, wake up in a bar.
ファンニステル、ファンニステルロイ。
I'll be a superstar, just on my avatar.
イメージの共有ができてます よね。
This world is so bizarre, empty out the reservoir.
勝負だ。よく止めた。
うん、制して主導権 を握るっていうのは非常に大きい ですね。
Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face.
にヒートアップするよ う なファン ニステルロ
And I wanna get lost, I'm sick of this
イ。
ね、
place. Don't know how to stop when I'm
前線 の選手に預 けず 来た。
ミドル、
feeling this way.
ドンナルマ。
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูแพ็คใหม่วันจันทร์นะครับ Show Time จะว่าเป็นพรีเมียร์ลีกก็ใช่แต่ชื่อแพ็คไม่ใช่นะครับขอเริ่มต้นด้วยคนนี้เลยครับ Gianluigi Donnarumma ครับผมกับร่าง Show Time ครั้งแรกในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นนะจะดูเหมือนอายุเยอะแบบ สามสิบ ไม่ใช่นะ ยี่สิบหก นะครับผมสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรนะครับผมนี่เป็นผู้รักษาประตูที่ตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีแววตั้งแต่นู่นสมัยภาค PES ตอนสมัยบอลทองเลยที่ผมเคยเล่าให้ฟังตอนแพ็คคลิปเปิดแพ็คกันนะครับผมสไตล์เนี่ยจะเป็น attacking goalkeeper นะครับ booster เม็ดแรกเป็น saving แต่สิ่งที่น่าเสียดายร่างนี้ก็คือว่าพี่โคเนี่ยไม่ใส่สกิลพิเศษมาให้เราเลยสักสกิลหนึ่งนะครับ นี่มันน่าเสียดายนะใส่อะไรสักอย่างมันก็ยังดีเนาะ Visionary Pass อะไรก็ยังดีนะครับผมนี่ไม่ใส่อะไรมาให้เลยนะครับผมแต่องค์ประกอบของดอนนารุมม่าเนี่ยพูดถึงการใช้ในเกมเนี่ยมันน่าสนใจตั้งแต่ส่วนสูง stat แล้วนะครับอ่ะถ้าเรากด auto ให้ดูปั๊บเนี่ยมันจะมีเศษติ่งอยู่แต้มหนึ่ง auto มันจะไปใส่ passing เป็นหนึ่งนะถ้า auto เนี่ย close boost มาตรฐานทั่วๆไปจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับผมนี่นี่ก็คือเยอะแล้วนะประตูบางตัวนะครับผมต้องใส่ booster ถึงจะไป หนึ่งร้อยห้า นะครับอันนี้ หนึ่งร้อยห้า เลยแบบยังไม่ได้ใส่ booster เอ่อ awareness เนี่ย เก้าสิบเก้า นำเด่นนะครับผม catching parrying เก้าสิบ เก้าสิบสี่ นะครับ reflexes เก้าสิบห้า แล้วก็ reach อยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับค่าพลังที่สำคัญของประตูเนี่ยถ้าให้วัดความสำคัญเนี่ยผมให้ที่ awareness กับ reach นะครับแล้วก็ reflexes เราตามตามลำดับนะครับซึ่งดอนนารุมม่ามีค่าพลังที่สูงมากนะครับสูงที่สุดนะครับในค่าพลัง ห้า อย่างตรงนี้นะครับส่วนสูงเกือบ สอง เมตรนะครับจัมแปดสิบสี่ อาจจะมองว่าน้อยแต่ส่วนสูงเกือบ สอง เมตรเนี่ยมันก็เยอะนะครับเมื่อหารอัตราแล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งก็มีผลต่อการคำนวณค่าพลัง overall ของประตูเหมือนกันนะ <laughs> เอออันนี้คือ stat แบบ auto แบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับและรู้หรือไม่เราสามารถปรับไป overall สูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ไปเลยทีเดียวเชียวโอ้โห หรือจะเชื่อไปสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับแต่อาจจะต้องมีเงื่อนไขในเรื่องของ booster แล้วก็โค้ชที่ใช้นิดหนึ่งนะครับผมเริ่มต้นที่ booster ก่อนละกันเม็ดแรกเนี่ย saving นะครับผมเดิมทีเนี่ยผมก็อยากจะใส่ goalkeeping นะครับเพื่อให้มันต่างกันนะครับ แต่ว่านักเตะประตูบางคนเนี่ยมันก็จะไปลงตัวกับ booster ซ้ำก็อาจจะเป็นไปได้ทำให้ overall ข้างนอกมันสวยไปด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เลือกระหว่าง goalkeeping กับ saving นะครับผมเนาะก็ขออนุญาตเลือกเป็น saving แล้วกันนะสำหรับดอนนารุม่าร่างนี้นะครับแนะนำเป็น saving ถ้าใครที่มี booster แบบเลือกได้นะครับอืมอันนี้แล้วแต่นะ บางคนอาจจะไม่ชอบตามสไตล์ของที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ แต่เสียดายไอดีนี้ booster หมดนะมีแค่ booster แบบสุ่ม booster แบบสุ่มมี สอง ชิ้นนะครับผมก็ขอสุ่มสักชิ้นหนึ่งนะครับผมแต่ดวงมันจะออกน้อยมาก โอกาสจะน้อยมากนะครับที่จะออก <laughs> booster ประตูเนาะมันจะน่าน่าจะแยกเนาะ <laughs> booster ประตูกับ booster skill ก็เหมือนกันนะ ถ้าใส่ booster saving นะครับผมแล้วก็ปรับค่าพลังนิดหน่อยนะฮะมันจะไป หนึ่งร้อยหก ก่อนนะครับ แต่ถ้ามีโค้ชตรงตามสายก็จะไป หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ เดี๋ยวปรับตรงนี้ก่อนแล้วกัน passing ก็ออกไปมีเศษอยู่ หนึ่ง แต้มนะครับ จี เค หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ สิบสอง เก้า แปด นะครับ ปรับเล็กน้อยนะครับผมอ่าบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แล้วแต่ถ้าเกิดเราลด จี เค สอง ออกไปแต้มหนึ่งจาก เก้า เป็น แปด เราจะได้ point คืนมา สี่ นะ สี่ แต้มตรงนี้เนี่ยถามว่าเอาไปใส่อะไรฮะ บางคนอาจจะไปใส่ จี เค สาม หรือ จี เค หนึ่ง นะครับผมเพื่อเพิ่มค่าพลังประตู แต่ถ้าเราไปใส่ที่ Aerial Strength นะครับผมจาก สี่ เป็น หก ตรงนี้จะเพิ่ม Jumping นะครับอืมจริงๆมันเพิ่มความแข็งแกร่ง Physical Contact ด้วย จริงๆอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากสำหรับประตู แต่ประตูมันเอาไปคำนวณค่าพลัง Overall ด้วยนะสำหรับ Physical Contact นะครับผม ถ้าอัพแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถึงแม้ booster ไม่ตรงสายจะขยับขึ้นไป หนึ่งร้อยหก เลยเว้ยเฮ้ย <laughs> หรือจะเชื่อ <laughs> Overall เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหก นะครับ เพราะว่าน้ำหนักในการคำนวณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมเพื่อค่าพลัง Overall ข้างนอกสวยๆ ดูค่าพลังข้างในก่อนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาข้างในก็จะเป็น เก้าสิบ เอ่อ เก้าสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า นะครับ ก็จะมีบางอย่างที่ลดลงไปนิดหน่อยนะครับอืมชอบกันปะล่ะล่ะ แต่บางคนอาจจะชอบไส้ในมากกว่า แต่ไส้ในปรับไปมันก็ไม่ได้สวยกว่าเดิมมากนักนะสำหรับประตูมันก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะมากนะครับผมอ่ะถ้าลองแบบนี้ถ้าสมมุติว่าใครมีโค้ชดังต่อไปนี้นะครับผม หนึ่ง ลูเบนอโมริมครับ นี่ อโมริมร่างนี้นะ ผมว่าน่าจะมีทุกคนนะ ถ้าอโมริมร่างนี้เนี่ยเราใส่ booster saving เนี่ยไป หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับผมหรือจะเชื่อเพราะ booster ของอโมริมเนี่ยจะไปเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งก็เป็นค่าพลังที่มีน้ำหนักกับการคำนวณค่าพลัง overall ของประตู คนที่ สอง ก็คือโยฮันคัฟครับโยฮันคัฟร่างนี้นะฮะก็จะไป หนึ่งร้อยเจ็ด เหมือนกันนะครับแต่ต้องเล่นสไตล์ของโค้ชคนนั้นด้วยนะเออแล้วก็มันจะมีโค้ชคนอื่นอีกเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นฟอนเซกาอะไรพวกนี้นะครับ มีประมาณ สามสี่ คน แต่ว่ามันส่วนใหญ่มันจะเป็นโค้ชที่ไม่ค่อยมีคนใช้กันเท่าไหร่นักนะครับไอดีนี้ก็จะมีอยู่ สอง คนที่สามารถกดให้ดูได้นะครับ ที่ที่ไป หนึ่งร้อยเจ็ด ได้นะครับผมเนาะแต่ต้องใส่ booster saving ด้วยนะ แล้วก็อัพตามที่บอกเมื่อกี้นี้จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ก็สวยด้วยสวยทั้งข้างนอกและก็ข้างในนะครับ เสียดายไม่มี booster ให้ใส่ saving นะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็หาได้นะครับ booster ตอนนี้เนี่ยไปลง rank ไปอะไรก็มีกิจกรรมมีแจก booster เยอะขึ้นนะเศษ booster นะครับส่วนสกิลติดตัวก็อย่างที่บอกไปนะครับไม่มีสกิลพิเศษนะครับสกิลมาตรฐานของประตูก็จะมี low punt trajectory low punt ออกบอลวิถีต่ำนะครับผมกว้างไกลของประตูนะครับผมเซฟจุดโทษแล้วก็กัปตันซีนะครับดังนั้นสกิลที่จะแนะนำให้ใส่เพิ่มเติมนะครับผม Fighting Spirit นะฮะสกิลมหาชนของทุกตำแหน่งโดยเฉพาะประตูถ้าหาได้นี่จะดีมาก แล้วก็ Passing Skill ไม่มีนะครับผมเช่นพวกเอ่อ Through Passing Weighted Pass เนี่ยบางคนชอบนะ บางคนชอบเอา Passing Skill ไปใส่ให้กับผู้รักษาประตูในจังหวะการออกบอลนะครับ เชื่อหรือไม่ว่าดอนนารุม่าตอนอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือแม้กระทั่งเอซีมิลานเนี่ย ผมว่าสปอตไลท์อาจจะไม่ถูกจับมากนัก เอาเอาพูดถึงคนเล่นเกมนี้นะเอาเฉพาะในเกมนี้นะครับ แต่พอย้ายมาพรีเมียร์ลีกเล่นให้กับซิตี้เนี่ย หลายคนผมเชื่อว่ารอการ์ด Showtime อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะ เป็นตัวที่ย้ายมาใหม่แล้วไม่ต้องรอนานมีการ์ด Showtime ออกมาไม่กี่อึดใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนถึงกับอุทานออกมาเลยว่า เออ ครั้งก่อนแพ็คของปีเตอร์เช็คเพิ่งมาเว้ยแพ็คนี้ดอนนารุม่ามาอีกแล้วนะครับอ่ะตัดภาพมาเรื่องของการใช้งานนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูผมย้ำเสมอว่าประสบการณ์ตรงของแต่ละคนมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ เอาที่มาตรฐานสรีระของดอนนารุม่าเป็นผู้รักษาประตูที่ตัวใหญ่คล้ายๆกับปีเตอร์ชไมเคิลนะครับสูงยาวเข่าดีนะครับ จังหวะยกแขนยกขาในการบล็อกหรือว่าเซฟอะไรเงี้ยมันก็จะได้เปรียบนะครับ หลักฟิสิกส์หลักกายภาพมันก็จะพิเศษพิเศษ แล้วก็ได้เปรียบกว่าประตูตัวเล็กๆอยู่แล้วนะครับผมแต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าเกิดประตูตัวสูงเนี่ยพี่โคมักจะให้จัมมาน้อยอันเป็นเรื่องปกตินะครับบางคนอาจจะคิดว่าเออดอนนารุม่าน่าจะต้องจัมเยอะนะครับผมอย่างเช่นประตูตัวเล็กนะครับผมเออกาซิยาสอะไรพวกนี้จะให้จัมค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนั้นก็จะเพื่อให้มันสมดุล balance กันนั่นเองนะครับผมไม่เป็นไรฮะตัวสูงขนาดนี้เนี่ยจำประมาณนี้ก็ถือว่าสูงแล้วนะครับผมจุดเด่นของดอนนารุม่าที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมคือเซฟลูกยิงไกลนะครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมใจซับลูกนี้ ควักออกมาจากพื้นที่อันตรายได้บ่อยนะครับถ้าเป็นลูกยิงไกลนะครับผมแต่มันก็อยู่ที่ปัจจัยศักยภาพในการยิงของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมระยะกลางระยะใกล้ระยะนอกกรอบเขตโทษหรือว่าหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยมักจะเซฟได้บ่อยนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง เขาเป็น attacking goalkeeper นะครับก็จะยืนค่อนข้างไกลประตูนิดนึงนะครับเพราะว่าทำให้พื้นที่นะครับผมมันค่อนข้างปิดลงมุมมันจะปิดลงสำหรับคนยิงนะครับผมแล้วก็ ตัวใหญ่ด้วยนะครับผมเรื่องของ awareness ค่าพลังของเขาก็มีผลมากๆนะครับผมต่อการตัดสินใจนะครับผมการตระหนักการรับรู้ปฏิกิริยาต่อลูกบอลอะไรประมาณนั้นนะครับผมทำให้เป็น stat แล้วก็เป็นรูปแบบ pattern ที่ค่อนข้างดีนะครับผมส่วนค่าพลังที่ด้อยก็อย่างที่บอกไปการใช้มือการปัดการจับอะไรพวกนี้ catching parrying อะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นค่าพลังที่ถ้าให้เลือกเนี่ยก็จะอยู่อันดับที่สี่ที่ห้าไปเลยนะครับผมถ้าให้เลือกว่าไหนมากที่สุดซึ่ง pattern ของดอนนารุม่าเนี่ยมันลงตัวจริงๆนะครับผม แต่ว่า stat ดีนะครับสรีระดีคนอื่นพูดว่าดี ถ้าเราใช้เองเนี่ยเรารั่วเนี่ยก็ ก็ก็ต้องดูที่ปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเขายิงดีหรือเปล่านะครับในคลิปนี้คุณจะเห็นว่าดอนนารุมม่าเนี่ยก็มีเสียประตูเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ประตูที่เสียเนี่ยก็จะเป็นประตูที่ถูกยิงในกรอบเขตโทษนะครับในกรอบเขตโทษซึ่งผมว่าถ้าไม่ใช่จอมมารบูบางลูกก็รับไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมล่ะนะบางทีมันก็แบบจนปัญญาจริงๆนะครับผมแต่เราต้องดูที่จังหวะพวกจังหวะปาฏิหาริย์นะครับในการเซฟเนี่ยลองนึกถึงภาพว่าไอ้ลูกนี้ประตูเราเซฟได้ถ้าเป็นประตูอีกคนหนึ่งจะเซฟได้ไหมวะนี่ไง <laughs> มุมปิดมุมก้ามุมกลางมุมไกลเนี่ยครับผมเป็นจุดเด่นเลยแต่ถ้าเป็นจังหวะพวกล่อเป้านะครับสิ่งที่ผมสังเกตเนี่ยก็คือเรื่องของปฏิกิริยาปฏิกิริยาความว่องไวในการแบบเอามือมาลุกมาลุกเอ่อล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกอะไรพวกเนี้ยนะที่สิ่งที่ผมสังเกตนะครับผมยังคิดว่าอาจจะเป็นรองผู้รักษาประตูบางคนอยู่นะครับโดยเฉพาะพวกผู้รักษาประตูที่ตัวเล็กนะครับ <laughs> อย่างเช่นพวกคาซิยงคาซิยะอะไรเงี้ยเขาจะมีปฏิกิริยาที่ล้มและลุกไวล้มลุกไวเท่าที่สังเกตนะครับอันนี้เราตัดเรื่องของ เรื่องของ stat ออกไปนะเราดูที่ประสบการณ์ที่เราได้ลองเล่นนะครับซึ่งบางคนอาจจะอาจจะไม่เหมือนผมนะบางคนอาจจะมีมุมที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่นั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตนะครับก็คือเขาจะเก่งในเรื่องของการเซฟระยะกลางถึงระยะไกลนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นระยะใกล้ๆเนี่ยก็ต้องลุ้นหน่อยนะครับผมว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับผมแต่เรื่องจังหวะการควักออกมาการล้มตัวกระโดดปัดแล้วบินแล้วควักอะไรพวกนี้นะเห็นบ่อยเห็นบ่อยจนชินตาเลยนะฮะสำหรับดอนนารุมม่านะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่ฝากความหวังได้คนหนึ่งแล้วกันนะสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผมแต่ว่าเป็นการ์ด Show Time เนาะอาจจะมีฟอร์ม A B C ตามในชีวิตจริงไม่เหมือนกับพวกตำนานนะครับโอเคนะครับขอบคุณคุณธนวัฒน์ด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี รีวิวนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
シュート
I strive just to say I'm alright.
きた、追加。
And for the first time in a long time, I'm alright.
裏へ落とした。ちょっと伸びてしまいました。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things